เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds ครับผม เอาล่ะ ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้ดีขนาดไหนจะเจอบั๊กอีกหรือเปล่า เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่นะ ยังมีบั๊กอยู่ ส่วนมากมันจะเป็นตอนที่แบบว่ามีการหลุดหรือมีคนออกอะไรอย่างเงี้ย มันจะชอบมี ผมก็ไม่เข้าใจ มา เกมนี้นะครับ มี Murloc เครื่องจักรมังกรปีศาจและก็สัตว์ Murloc เครื่องจักรมังกรปีศาจและสัตว์ เล่นได้หลายเผ่ามาก เกมนี้เล่นได้หลายเผ่าจริงๆ แล้วก็มีราชาหนู ถ้าเราเล่นเผ่าที่ถูกต้องของเขา stat จะเพิ่มขึ้นมาก เหมาะกับต้นเกมกับ aranna นะครับ aranna เล่น aranna ดีกว่า แต่เล่น aranna ให้ดีๆละ เล่น aranna ให้ดีๆก็คือว่าอย่าใช้ refresh ต้นเกมขนาดนั้นครับ ให้เล่นเหมือนคนปกติเล่น <laughs> เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา refresh ถึง ซึ่งมันแค่ 5 ครั้งใช่ไหม แป๊บเดียวเท่านั้น refresh ถึง เราก็จะได้รับความสามารถที่คุ้มค่า เจ้ามังกรก็ได้ หรือจะเอา 2-2 ตัวนี้ก็ได้ ผมเอาโล่ 2-2 ดีกว่า ในกรณีที่เจอตัว Attack 3 อย่างเงี้ย ซัดตูมเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็แบบไม่เป็นไรไง มันก็ยังอึดได้อยู่ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าการใช้ความสามารถ refresh ของ aranna เนี่ย ยังไงก็ตามนะครับ มันถึง 5 ครั้งอยู่แล้วในการ refresh ในเกมเนี้ย
ข้าเชียร์เจ้าอยู่
แต่ถ้าแบบว่าเรา manage เงินดีเกินไป มันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ จริงไหม เขาใช้ความสามารถไปละ อีก 2 ตาเขาโหดเลย แล้วหลังจากเนี้ย ไอ้เจ้าไมเอฟเนี่ยจะเก่งขึ้นเยอะเลย ความสามารถเขามันดีอะ โอ้โห แล้วเขาได้โทเค็นอะเหมาะที่จะแบบว่าเตรียมการ cycle แบบนี้เลยอะ ใช้ได้ ผมเจออาเคีย ยอม เล่น aranna แบบ ที่คนมันควรเล่นกัน <laughs> แต่เกมเนี้ย เผ่าที่น่าเล่น มันคือ Murloc นะ มันคือ Murloc หรืออะไรก็ได้ที่ stat แบบเยอะจริงๆ จนสามารถ overcome Murloc ได้ หรือก็คือมังกรที่มีแบบ Divine Shield หลายๆรอบ เพราะ Murloc ถึงแม้ว่าจะเก่งขนาดไหนก็ตาม แต่มันมีจำกัดครับ มันมีจำกัดของ โอ้โห มันชนะ มันมีจำกัดของ โล่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ เพราะมันไม่มีตัวไหนที่จะเติม Divine Shield ให้กับ Murloc ได้ง่ายๆไง แต่มังกรน่ะมันเติมได้ ดีไม่ดีตานี้มังกรอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า ดีที่สุดก็ได้นะครับ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ไอ้ยะ นักสู้ใหม่อะไรเน่าจัง เน่ามาก นี่ก็เร็วเหลือเกิน ขายแม่แมวดีกว่า อย่างน้อยคุณก็ตายเกิดได้อะมันคือ Harvest Golem รุ่นมินิแล้วกัน แล้วเขามีความสามารถในการ buff เพื่อน นิดหน่อย
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อย่า buff แมวลูกแมวก็พอ โอเค buff ตัวนั้นดีมาก โอ้ยทำไมมันเยอะจังอะ <laughs> อ๋อ มันเป็น Murloc token บ้าแต่มันโหดจริง ผมน่าจะปราบตัวลูกๆพวกนี้ได้หมดนะ นั่นแหละ นี่คือดีที่สุดแล้ว <laughs> เพราะตัวนี้ มันเยอะแล้วพลังโจมตีมัน buff มาจากหัวหน้า Murloc ตัวนี้เยอะมาก เลยพ่ายแพ้ไปโดยปริยายครับ ยอมจริงจัง ตอนนี้มีรางวัลปิ้งขึ้นมา
กลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
เพิ่มอันซ้ายไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเด็ดขาด มอบเพชรพีไหมอะ ผมเอาก็ได้ ช่างมันถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ แต่ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อย่างน้อย เราก็จะหยิบ Murloc มา ก็หยิบมาสักหน่อยก็ได้ ของเขามี Murloc ด้วย โอเค stat พลังโจมตีจะสูง ฮ่าฮ่า ไปอยู่หลังไป ผมให้ลูกแมวหรือว่าให้โทเค็นเขาไม่ได้ การที่ผมเอาลูกแมวเอาไว้ก็เพราะว่าเจ้าลาฟาร์มเหมือนกันนะ ผมกำลังจะเจอลาฟาร์ม ลาฟาร์มตัวนี้เราไม่ควรแบบมีตัวโทเค็นแม่แมวอยู่ให้กับเขาไง เราได้รับ attack เพิ่มขึ้น เยอะ Murloc เราตีแรงมากครับ Murloc เราตีแรง โอเค ตีทิ้งไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ เขาตีเรา เราตีเขา ถ้าเขาตี Murloc โอ้ยเขาตีลูก ไม่เป็นไร จะได้เอา1 damage อะไปตีของเขา โอเค ตีซ้าย นิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆ ถ้าตีซ้ายแบบเมื่อกี้ หันไปตีซ้ายปุ๊บเสมอทันที ไม่เป็นไร โดนมา3 โดนไม่เยอะครับ ดาวเขาน้อย แต่ว่าเขาได้ตัวโล่เพิ่มไปละ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ไอ้ยะ ท่าทางจะต้องไป Murloc แฮะ แต่ Murloc มันสู้จอร์จไม่ได้อะดิ ยังก่อนแล้วกัน ผมยังไม่การันตีว่าผมจะไปทางไหน เราเล่น aranna จริงปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้ความสามารถ aranna เลย เหมือน ไม่ได้ใช้ความสามารถ aranna จริงๆ คือผมอะต้อง refresh ครับ5ครั้ง แล้ว ในบอร์ดตรงเนี้ยที่บ๊อบมันเสนอให้เราอะ จะมีเต็มเสมอ แต่ผมต้องกด5ครั้ง refresh ก่อน ผมยังไม่เคย refresh เลยไง <laughs> ยังไม่เคย refresh ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตาหน้ามี refresh แน่ๆ ตาหน้าผม refresh แน่ๆ จะกี่ครั้งก็ไม่รู้นะ แต่ refresh เมื่อเราเครื่องจักรมังกรปีศาจและสัตว์ พออยู่3ดาวแล้วอ่ะมันมีหลายตัวให้หยิบมาก มันมีหลายตัวและตัวแบบดีๆก็เยอะ แต่ดีที่สุด
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ผมว่าช่วง4ดาวอ่ะจะรู้เรื่องมากขึ้น4ดาวจะรู้เรื่องเลยว่าเราควรไปยังไง เราตีเขา เขาตีเราเขาตาย เมื่อหลอกเราไม่ตาย โอเคอันนี้ดี แต่เราก็ตีเขาอีกทีหนึ่งเราไม่ตาย เขาก็ต้องมาตีโล่เรา เราก็จะเอา1 2ตีเขา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้วว่าเขาสามารถลดดาวเราได้ไหม ลดได้ เอ้ยลดได้ไม่ดี ลดได้แต่ลดได้ไม่ดี พอโดนอีก7นี่แน่ พี่โหลจะคุยกันก็จะเป็นประมาณแบบนี้แหละ
เจ้าด้วยฝีมือทางนี้นะ
refresh ไปเลย หาตัวเจ๋งๆเลยดีกว่า อุ้ย รวมทองฮะ เอามาเลยมา4ดาว อย่างน้อย เขาก็กลายเป็นสีทองให้ผมแล้ว ที่ดีน่าจะ hydra เนาะ hydra ถ้ำ แล้วก็ refresh อาจจะได้ตัวอะไรดีๆอีกตัวหนึ่ง buff ไง แต่ถ้าจะ buff ให้แบบว่าโดนเป๊ะ 100% ผมต้องขายแมวตัวนี้ทิ้งครับ เราถือว่าใช้ refresh แล้วกัน
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด
อุ้ยมังกร
เต็มที่แน่นอน
มังกรนั่นดี ปิดไว้ ตาหน้าอัพดาวแล้วหยิบมังกร
ข้าเก็บไว้ให้เอง
โอเค น่ารักขึ้น น่ารักขึ้น แต่ผมไม่รู้ว่าเจ้า
ดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ลิชคิงคนนี้ที่เรากำลังจะสู้ที่1เนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างไง อันนี้ผมไม่รู้ โห สายปีศาจครับ สายปีศาจ ผมตีตัวซ้ายได้ไหมอะ อย่างน้อยมันก็ตายอะ อย่างน้อยคือตีไปมันตายไง ยังโอเคครับ ถ้าตีไปแล้วเขาไม่ตายเนี่ยผมเศร้าแน่ ไม่เป็นไร เขากลายเป็น HP เหลือแค่2 เขาตีเราคืนมา เขาตายแน่ๆ ไม่ว่าเขาจะตีตัวอะไร แต่เขาบัฟเยอะอะ น่ากลัว ฉลาดด้วยตี hydra ทิ้งไปเลยอะ ฉลาดมากเลย ขวา มันลดดาวไม่ได้ ถ้าตีขวามันลดดาวได้เยอะไงครับ พอเจ้าเนี่ย3ดาว แต่เจ้าตัวซ้ายอะมันแค่ดาวเดียว โดนมาอีกแล้ว combo ตีตายแล้ว เอ้ย ตีแล้ว buff ตีแล้ว buff นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันกับลิชคิงนะ ถึงจะแบบไม่ได้สูงดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน อย่างน้อยบอร์ดเราก็เต็มนะ เขาเป็นอะไร สัตว์เขาเป็นสัตว์โอเคเราอยู่4ดาวแล้ว เกมนี้ไม่มีโจรสลัด4ดาวที่งามๆก็จะมีเครื่องจักรนะตัวรวมประกอบร่างแล้วก็ hydra อะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ช่วง4ดาว เมอร์ล็อกก็จะมีเมอร์ล็อกพิษ เมอร์ล็อกพิษอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเรารวมทองช่วงนี้ได้ มันสามารถกำหนดได้เลยนะครับว่าเราจะไปสายไหนถ้าได้แบบว่า main 5ดาวสักตัวหนึ่งของสายนั้นๆน่ะ อย่างเช่น ถ้าเราได้แบรนด์อย่างเงี้ยเฮ้ยโอเคเลยแบรนด์มันไปได้หลายเผ่ามากแต่ว่าถ้าจะดีมากๆคือต้องไปเมอร์ล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ5ดาวจะเป็นตัวกำหนดได้ดีเลยว่าเราควรจะเล่นสายไหน
ข้าว่าเจ้าชนะได้
ถ้าได้ตัวงามจริงๆนะยินดีมากเลยที่จะแบบว่าถ่ายโอนออกเข้าอ่ะ เหมาะตอนนั้นอะเหมาะโอ้ hydra ถ้ามันตีตัวนี้นะ โอ้โหเกือบ ถ้ามันตีตัวนั้นนะงามมากเลย โอ้โหมัน buff จนมันไม่ตายไงนั่นไง buff 2ครั้งอีก อ่ะเขาไม่ได้รับการ buff โอเค แล้วก็จบเรื่องไปเลยไม่ต้อง buff แล้ว hydra คุณจะ-2อีกนานไหมครับโอเคหายไปแล้ว โอ้ยตีดีด้วย ขวา ลดดาวก่อนที่มันจะ buff สวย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 ตีขวา โอ้ยยากทีตัวนี้ HP มันเยอะอะถ้าตีตัวขวาจะเสมอทันที แต่พอมาตีตัวซ้ายปุ๊บตัวนี้ HP มันเยอะกว่าไง มันเลยแพ้ครับผม อย่างนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แพ้มา
ใช่
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
หมอพาห้าน่าจะเป็น option ที่ดีที่สุดนะ ผมไม่อยากได้ตัวอะไรตรงนี้เลยอะผมรี แคทก้าเหรอ ไข่ไหม เพราะอย่างน้อยผมก็อยู่4ดาวแล้วอะ ครบแล้วมั้ง โอเค ผมจะใส่หุ่นประกอบ มาสิ ใจเย็นมันช้าทุกอย่างมันช้า ดูดิประกอบยังช้าเลยครับ จะช้าไปถึงไหน มาคอตึมแต่ไม่ควรหยิบมาคอเปล่าๆโดยที่เรายังแบบไม่ชัวร์ไม่แน่ชัดว่าเราจะเล่นอะไร
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ไม่ควรหยิบมาคอเปล่าๆครับ โอ้โห ผมไม่น่าใส่พิษให้ไม่น่าใส่โลให้มันเลย โดนเลยครับโดนเลยแล้วเจ้านี่ถ้าแพ้นะผมบอกเลย ไม่ฮานะครับดาวตรึมเลย โอ้ยังดีที่ว่าตัว ของเขาไม่ได้ใช้ความสามารถแบบตายเกิดดีเท่าไหร่ โอเคที่เหลือผมพอสู้ได้พอลดดาวได้ใช้คำนี้ดีกว่า ขอลดไอตัวซ้ายเนี่ยเพราะไอเนี่ยมันแค่1ดาวช่างมันได้เมอร์ล็อกตัวนี้1ดาวปล่อยมันแต่ไอตัวซ้ายอ่ะมัน6ดาวครับมันควรฆ่าให้ตายครับแต่ผมจะตายละ12นะเลือดต่ำสุดๆเลย ผมไม่ยอมครับ สถานการณ์ยิ่งคับขันเท่าไหร่คนเราจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นครับผมได้พิษผมได้ทุกอย่างเลยเนี่ยไปเมอร์ล็อกได้นะเนี่ย มันไม่ยอมไป
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ใส่ตัวทองแล้วกันเท่ดี ขายเจ้านี้ได้แล้วมั้ง ขายมาหลอกตัวนี้
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
โอเค
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
buff ให้หน่อยนะอย่างน้อยมันก็ต้องแบบว่า stat เพิ่มขึ้นสักนิดนึงนะในเกมในครั้งเนี้ย
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ในการสู้ครั้งเนี้ย เล่น hydra ไปด้วยไป เอาเจ้านี่โจมตีทำลายไม่เจ้านั่นมันใช้มันยังใช้ combo เดิมอยู่หรือเปล่า ตีแล้วเกิดอะ ต้องสลับนิดนึงสลับนิดนึงคือตีปุ๊บมันตายแล้วมันเกิดเลยผมต้องเอาตัวพลังโจมตีสูงซัดเข้าไปก่อน แล้วผมเก็บพิษเอาไว้สุดท้ายครับ เพราะ ผมค่อนข้างมั่นว่าตัว stat สูงสุดของเขาอะจะมาเจอกับพิษของผม ในตอนจบแล้วเราจะเสมอนะครับ เจ้าลิชคิงผมก็พอจะจำคุณได้ มา
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
11 13ทำงาน ตีดีๆนะตีดีๆนะตีดีๆนะนั่นแหละ combo เดิมของมันเลยตีดีไหม buff เหรอ ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ และไอ้32ตัวนั้นอะ hydra มัน buff ไงมันเลยไม่ตาย <laughs> ก็เลยจะบอก hydra จะตีตายได้แต่มันไม่ตายเลยครับ ก็เหลืออย่างละนิดละหน่อยอะเนาะ เฮ stat เราชนะใส ผมไม่รู้ทำไมอยู่ๆเขา weak ขึ้นมาทันทีตอนนั้นเขาอาจจะอยู่ในช่วง top form ผมเลยแพ้ อันนี้เขาเจ็บหนักนะไข่ hydra 2ตัวเนี้ยดาวเยอะ4กับ4มัน8 10 2 15ตัวผมอีก4 19จัดไป ขย้ำไปแรงอยู่ ยอมรับเลยว่าเราตีแรง เอาละดาว อะไรอะเราเจอจอร์ดเหรอ ถ้า refresh น่าจะได้อะไรดีๆบ้างนะ อย่าลืมนะผมอยู่ในช่วง5ดาวไม่ดีครับ ได้ครั้งนึงอะ เพราะว่าผมสามารถขาย Murloc ได้
เอาเลยจ้างนักสู้ไปสักคนสิ
อุ้ย ผมมีกี่เผ่า 1 2 1 2 3 4เผ่า โอ้ ถ้ามี4เผ่าขนาดเนี้ย คุณแหม Mythrax นี่น่าจะ buff เยอะอยู่เอาการนะ เพราะว่า Mythrax เนี่ยความสามารถของเขาคือจะ buff stat 1 2 ต่อเผ่าที่เรามีใช่ไหมต่อประเภทนะใช้คำว่าผมชอบใช้คำว่าเผ่า แล้วผมมีหุ่นยนต์ Murloc 2แล้วนะ มังกร แล้วก็ beast ครับ สัตว์ 4 เผ่า เท่ากับว่าเขาจะบวกตาละ 4 8 ทุกตา หลังจากนี้นะก็อย่าเพิ่งตายตาเนี้ย แล้วผมจะโอเค รวม hydra ให้ได้ งาม แล้วก็ได้ชื่อว่าอะไรนะ ไลแฟงโอ้งาม ฝันหวานอยู่กำลังฝันอยู่ครับ นี่ผมกำลังแบบฝันอยู่ ว่าเราจะได้แบบนั้น มา แต่ทุกครั้งที่ผมหยิบ Mythrax ที่ไรนะ แพ้ทุกที ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นหรือเปล่า
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ก็ไม่แน่ hydra เขาดีไวชิลอารามเลยนะ อ่ะเขาตีตัวนั้นไม่เป็นไรครับ ไม่ตาย ขอคืนตีทำลายดีไวชิลทิ้ง อุ้ย ถ้าตีอย่างนี้ดีเลยแหละ โอเค hydra โอ้โห ถ้าไปขย้ำ hydra นะ ผมจะแบบแหลมมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อย hydra ก็ต้องตายอ่ะ กลายเป็นว่า Mythrax เราอาจจะเป็นตัวแบกนิดๆ จะเป็นตัวแบกนิดๆ ตัวลูกเหรอ วิ เสมอ เยี่ยม เราสู้กับคนที่ ดีไวชิลฟูขนาดนี้ได้แบบเสมอมาผมก็โอเคครับ โอเค
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
Mythrax ตัวที่2แน่จริงเอาตัวที่3มาให้ด้วยสิ ถ้าแน่จริงนะ
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
buff Murloc ตรึม แต่ผมอยากได้พิษมากกว่าไง ผมอยากได้ Mythrax ไม่ก็ hydra เพราะว่าผมจะได้6ดาวมาเลย นั่นนะได้ Mythrax ด้วย เย้ การที่ refresh ทีแล้วโผล่มา7ตัวเนี่ย มันทำให้เรามีโอกาสในการได้ตัวดีๆเยอะมากครับ โอ้โหแล้วกำลังเล็งอ่ะมันก้ำอยู่เลยไม่เจอ แต่เราได้เจ้าแม่อิม เจ้าแม่อิมดียังไงมันเป็นอีกหนึ่งเผ่าในเกมนี้ครับ ที่จะทำให้ Mythrax อะ buff แบบมหาศาล ขายเจ้านี้ได้แล้วเพราะว่าผมไม่ต้องการ stat พลังโจมตีละจากพิษของเจ้าเนี่ย มันเต็มอยู่แล้วหา hydra อุ้ยแม่หมีอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ผมว่าเราขาด Life Fang มากกว่า <laughs> ถ้าเราได้ Life Fang นะจะ buff เยอะขนาดไหนอะอย่างน้อย hydra ตรงพวกนั้นอะต้องเอาออก ตอนเนี้ย the king ของเราคือ Mythrax ครับหวังว่าเขาคงจะไม่ใช่ Murloc โอเคเขาไม่ใช่ Murloc ผมอย่าตายตานี้ก็พอผมอย่าตายอย่าตายก็พอเพราะ stat มันเยอะผมว่า stat มันเยอะแต่ดาวมันต่ำแล้วมันเป็นปีศาจ late game ขนาดนี้พลังชีวิตเขาน้อยขนาดนั้นผมเชื่อ stat มันต้องบ้ามากแน่ๆแล้วก็บ้าจริงด้วยครับขอตีก่อน โอเคติดโล่ ตีเขาไม่เจ็บเลยอะ เขาไม่แม้แต่จะคันเลยครับ เว้ย คือตัวที่พอจะเถียงคู่ต่อสู้ได้ก็มีแค่ Mythrax อะของผมอะตัวเดียว ตัวเดียวจริงๆโอเคตัวนั้น stat สูงตีพิษเราทิ้งไปละ โอ้ยผมแพ้แน่เลยอะ Mythrax สู้ๆตีซ้ายเฮ้อแพ้ตายเลยนะเนี่ย ถ้าตีซ้ายก็ตายอยู่ดี Mythrax หยิบทีไรแพ้ทุกที ได้ที่5 Mythrax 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 โอ้โหดาวรถ เศร้า ผมว่ามันตัวเนี้ยมันจะเป็นกับดักครับหยิบทีไรผมแพ้ทุกทีเลยนะทุกตาเลยที่ผมแบบว่าคิดจะมีตัวนี้อยู่ on board อะ แล้วคือสิ่งที่คุณเห็นอะมันก็จะเป็นหลายเกมนะที่คุณเห็นว่าผมเล่นแล้วได้ rank ประมาณเนี้ย แต่คุณหารู้ไหมครับว่ากว่าผมจะได้คลิปหนึ่งอะ ผมเล่นหลายครั้งมากเลยนะกว่าจะเอาออกมาได้1อัน นะคุณรู้ไหมผมเล่น Mythrax มากกว่าที่คุณเห็นเยอะ แล้วทุกครั้งที่เล่นนะ อันดับจะประมาณเนี้ย แบบ7 8ก็มี8ก็มี พอหยิบ Mythrax แต่ Mythrax ไม่ได้ผิดนะผมบอกเลย Mythrax เขาไม่ได้ผิดเขาอะได้เรื่อง stat แต่มันต้องมีเผ่าเยอะมันเล่นยากเวลาแบบต้องเล่นไม่ไปทางใดทางหนึ่งแต่เล่นกับหลายๆเผ่าอะ มันยาก เราต้องหาตัวที่ดีที่สุดของเผ่านั้นๆอะมาเล่น ผมว่าที่ผมแพ้เพราะ stat ของเราอะมันไม่เข้มพอมันเข้มแค่บางตัวแต่มันไม่เข้มทั้งหมดโดยรวม ตัวอื่นบางตัวเน่าไปเลยก็มี ก็ไม่เป็นไรหรอก ถือว่า พอถูไถถูไถเนาะ <laughs> เอาละครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่งั้นจะพลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ได้นั่นเองนะครับส่วนผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ครับสวัสดีครับผม